สวัสดีชาวมายาไอทีทุกท่านครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถ่ายทำในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมได้สั่งมาอยู่กับผมได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ก็นั่นก็คือ Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี นะครับ ถ้าคนดูไลฟ์ที่เราไลฟ์กันอยู่ตลอดเวลาหลังๆ ช่วงหลังๆมาเนี้ยก็คือผมจะใช้ตัวนี้ในการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็สำหรับตัว Canon เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี นะเป็นกล้องระดับ mid นะครับ mid range ก็คือระดับกลางนะครับ เป็นตัวกลางในรุ่น เจ็ดร้อย ดี อ่าในตระกูล เจ็ดร้อย ซีรีส์นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวล่างสุดคือ เจ็ดร้อย นะครับ ตัวกลางคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวท็อปคือ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็อันนี้เป็น kit เดิมๆนะครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนแค่สายของคลอที่ที่ที่เปลี่ยนนะครับ ที่เหลือยังเป็นเดิมๆอยู่ fix ก็ยังไม่มานะครับ เลนส์ fix ยังไม่มานะครับ มาพูดถึงเรื่องแรกเลยแล้วกันนั่นคือราคานะครับ ราคาตามท้องตลาดอยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ ถึง สองหมื่น กลางๆนะครับ ก็ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ที่แถมเป็นเลนส์ kit สิบแปด ห้าสิบห้า มาให้นะครับ ส่วนถ้าเป็น สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆถึง สามหมื่น นะครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละร้านจะมีโปรโมชั่นหรืออะไรยังไงนะครับ ส่วนมาพูดถึงเรื่อง body นะครับ ตัว body ก็อ่าก็เป็น body มาตรฐานของ Canon นะครับ วัสดุก็เป็นเหมือนกันคือเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับอ่ามาเริ่มกันที่พอร์ตก่อนแล้วกันนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีตัวรีโมทคอนโทรลชัตเตอร์รีโมทนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนด้านล่าง แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น เอ วี Digital นะครับ เป็นพอร์ต mini อ่า mini ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นอ่าไมโครอ่าไม่ใช่เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าเห็นไหมเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับ เป็น micro H อ่าเป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับการต่อออกจอภาพนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบ สาม ส่วนก็คือ Tag เอ็น เอฟ ซี นะครับ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือที่มี เอ็น เอฟ ซี แตะเพื่อส่งข้อมูลได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน Camera อ่า Canon Connect นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ใส่อ่าตัว tripod นะครับ แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นรหัสอ่า L แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ความจุ หนึ่งพันสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็หลังจากการใช้งานมาได้สักพักหนึ่งความรู้สึกผมมันแบตก้อนหนึ่งก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ ก็เป็นมาตรฐานของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ไม่ค่อยกินแบตเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ฝั่งขวามือจะมีแค่อย่างเดียวคือที่ใส่ Memory Card นะครับ ตรงนี้อ่า มาดูในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี Hot Shoe นะครับ แล้วก็เป็นตัว Flash นะครับ ตรงนี้จะมี Wi-Fi Indicator นะครับ เป็นไฟ Notify นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Shutter แล้วก็ตัว Track นะครับ มี สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ จะมี Display นะปรับการแสดงผลของ Display นะครับ มีปรับค่า ไอ เอส โอ แล้วก็ปรับค่าโฟกัสตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปิด off on แล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นตัวปรับโหมดตรงนี้ มาถึงส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอแบบหมุนพับได้นะครับ นี้เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ ตรงนี้ผมได้ติดฟิล์มตัวกระจกนิรภัยไว้แล้ว นะครับ โอเคขออนุญาตปิด ตรงนี้จะมีปุ่มเมนูนะ ปุ่ม information นะครับ มี viewfinder นะครับ แล้วก็มีตัว เปิดเปลี่ยนจากมอง viewfinder มาเป็นมองผ่านจอนะครับ มีปรับค่า เอ วี นะครับ แล้วก็เป็น Q mode นะครับ Q mode ก็คือเมื่อเราเปิดเปิดการ เปิดใช้งานกล้องนะครับ แล้วเรากด Q นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น C mode อ่าถ้าเป็น manual นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บนะกด Q แล้วก็สามารถปรับค่า shutter speed โดยการ touch screen ได้เลยนะครับ อ่า โอเคยัดปิดนะครับ ตรงตรงนี้ปุ่มตรงนี้ สาม ปุ่มก็จะมี white balance นะครับ มีค่า เอ เอฟ มี burst mode แล้วก็มีการเลือกซีนตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเซตแล้วก็ปุ่มเข้าดูภาพ แล้วก็ถังขยะนะครับ โอเค ประมาณนี้รอบๆกล้อง ตัวฝั่งนี้ด้านหน้านะครับ มาดูฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก่อนจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือเลนส์ที่แถมมาให้นะครับ โดยจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะมีจุดๆตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงข้างๆตรงนี้ตรงนี้อ่าเนี่ยนะตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะเป็นไมโครโฟนสเตอริโอนะครับ ก็ถือว่าเสียงเดิมๆก็ถือว่าโอเคเลย ตัวเลนส์นะครับ สิบแปด ห้าสิบห้า ทั่วไปนะครับ อี เอฟ เอส นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์เดิมๆจากศูนย์นะครับ แต่ผมทำการใส่ฟิลเตอร์ของอ่า Kendo นะครับ เป็น ยู วี filter เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ ส่วนภาพถ่าย นะภาพถ่ายก็เดี๋ยวจะแทรกให้ดูหลังจากจบคลิปนะครับ โอเค มาดู เมนู โหมดของกล้องกันบ้างนะครับ โหมดของกล้อง ตรงนี้ผมปรับหลักตรงนี้คือ manual นะครับ แล้วก็มาปรับเป็น เอ วี Mode นะครับ เป็น ที วี Mode P Mode นะ โหมด P ก็คือปรับแสงอัตโนมัติ โหมด auto นะครับ อัจฉริยะนะครับ แล้วก็เป็นปิดแฟลชนะครับ มีปิดแฟลชแล้วก็เป็น Portrait ไม่ใช่เป็น Art นะครับ Creative แล้วก็เป็น Portrait View Macro นะครับ แล้วก็พวก Sport แล้วก็เป็น Scene Mode นะครับ ก็เข้าไปปรับอะไรได้นะครับหลักๆผมก็ใช้เป็น manual อยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับว่า หลักๆพื้นฐานพื้นฐานแล้วตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี มีอะไรบ้างนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้แหละมั้ง ส่วนเลนส์นะครับก็ ใช้เลนส์ Canon ปกติทั่วๆไปไม่ใช่เป็นเลนส์ไซส์พิเศษหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เลนส์ fix กำลังตามมาครับ เดี๋ยวเลนส์ fix มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวไม่มีอะไรไม่ไม่จะไม่ลึกเข้าไปในเมนูหรือโปรแกรมอะไรมากมาย เพราะว่า ไม่อยากจะลึกมากนะครับ บางอย่างก็ไม่รู้ด้วยแหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรื่องภาพถ่ายเดี๋ยวจะแทรกให้ดูตอนท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังๆ หลังจากนี้ก็จะมีคลิปสอนถ่ายรูปมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะโอเค ลาไปก่อนครับ เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ